ติงอะดิงดิงดิงอะดิงดิงดิง ติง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  สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับ แม่ครับ ทิกเกอร์น้องชื่อทิกเกอร์นะคะ เป็นแมวน่ารัก สุดที่รักของแม่เลยสวัสดีครับเนี่ยไม่เคยเกี่ยงเลย สวัสดีครับไม่เคยเกี่ยงเลย วันนี้น้องทิกเกอร์ช่วยแม่ทำงาน ช่วยแม่ทำงานนะ น้องทิกเกอร์เห็นไหมน้องทิกเกอร์ไลฟ์สด น้องทิกเกอร์เป็นแมวไลฟ์สดเป็นนะ เห็นไหมแม่จัดสถานที่ให้เรียบร้อย พัดลม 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 ติดพ่อไปหน่อยนึงมานั่งตรงนี้มันก็ติดสิคะ เพราะกล้องมันเอียงจ้า จริง หิวข้าวก็ไปกินนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องเลย ติงจะติงติงจะติงติง ติงจะติงติงเลย นะ ช่วยแม่ไลฟ์สด ได้ด้วยเห็นไหม เห็นไหมทิกเกอร์ ทิกเกอร์แมวน้อย แมวน้อยน่ารักเห็นไหม เนี่ยที่นั่งประจำเขานะ มีพัดลมเรียบร้อย <laughs> พัดลมเปิดให้ตลอด มีที่นั่งเขาชอบมาฟังเสียงนก ทิกเกอร์ชอบฟังเสียงนกค่ะ ฟังเสียงนก ก็เลยจัดให้ทิกเกอร์อ้าวหมาหินอ่อนตัวใหญ่ ให้ขึ้นนอนเลย ให้ขึ้นนอนเลยอาหารพร้อมของเล่นพร้อมหญ้าหนวดแมวพร้อม <laughs> ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ <laughs> เขาก็จะกินเล่นอยู่บนเนี้ย คุณแม่ก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดเลย น่ารัก มามามาสวัสดีครับกัน อ่ะ สวัสดีครับติ้ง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  ติ้ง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  ติ้ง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 เอาสองมือเลยสองมื เลยลูก สองมือเร็วมาเอาสองขาด้วย เอ้ยแล้วจะเงียบแม่ทำไมเรา เงียบทำไมเราสวบ สวบ สวบไม่แรง เวลาเขาจะเล่นกับเราเขาก็ไม่กางเล็บค่ะ เขาเล่น เขาเป็นแมวสลิด เป็นแมวรู้เรื่องจุงจริงจึงจึงจึงถ้าหูตั้งๆก็ระวังดีๆค่ะถ้าหูตั้งๆก็ระวังให้ดีค่ะเตรียมสวบแล้วค่ะ จึงจึงจึงมา จึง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  จึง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 อะติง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 โอ้โหตั้งๆระวังสวบ อารมณ์แปรปรวน <laughs> นะ ของเล่นพร้อม ของเล่นพร้อมเล่นเบื่อก็นอนนะลูกนะ นอนฟังเสียงนก ทิกเกอร์นอนฟังเสียงนกนะ ติ้งตะติ้งติ้ง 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 ติ้งตะแต่ถ้าเราทำเสียงดนตรีหางเขาจะกระดิกติ้งติ้งติ้งตะติ้งตะติ้งติ้ง ติ้งตะติ้งติ้ง <laughs> โอ้ยมีความสุขอยู่กับแมววันๆไม่ต้องทำอะไร คุณแม่ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลี้ยงแมวค่ะ <laughs> เลี้ยงแมว เลี้ยงทิกเกอร์อีกตัวหนึ่งตัวนั้นไม่ยอมออกจากบ้านน้องโนนิตัวสีขาว มือคูณอะไรของเขาทั้งอย่างนี่แหละตัวนั้นน่ะกลัวคน ยังเลี้ยงอยู่5 เดือนเพิ่งจะ5 เดือน เพิ่งจะ5 เดือนยังไม่เก่งสนามยังไม่เคยออกข้างนอก ไม่เหมือนเจ้าตัวนี้มันไปทั่วเลยถ้าไม่ปิดประตูบ้านนะไปทั่วเลย ไปทั่วเลย ทิกเกอร์โอ้ยอากาศเย็นสบายดีเห็นไหม จะนอนเล่น ทำคลิปช่วยแม่ ทำคลิปช่วยแม่ใช่ไหมลูกทิกเกอร์ทำคลิปช่วยแม่เนาะ ใช่ไหม ทำคลิปช่วยแม่ ทำคลิปช่วยแม่ นอนเล่นนะ ซุปเปอร์สตาร์ จริงจริง จริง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  ติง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  ตีตีติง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  ซุปเปอร์สตาร์จะนอนใช่ไหม จะนอนใช่ไหมลูกโอ้นอนเลย ซุปเปอร์สตาร์จะนอนแล้ว นอนนอนนอนเหรอลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ครับ ติงตะติงติง ติงตะติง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 ตะติงติงตะติงติง ติงติงติงตะติงติงตะติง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 ตะติงติงตะติงติงพัดลมเปิดให้ พัดลมเปิดให้ อาหารพร้อมน้ำพร้อมชีวิตซุปเปอร์สตาร์แมว <laughs> เอา ระวังระวังร่วงนะลูก ระวังร่วงนะระวังร่วงนะ ระวังหล่นนะ ระวังร่วงนะ เออ ระวังร่วงนะ เถิบเข้ามาข้างในนี่ลูก อุ้ย <laughs> แมวร่วง <laughs> ร่วง ขึ้นมาใหม่เร็ว ขึ้นมาใหม่เร็วเร็ว <laughs> โอ้ยโอ้ยตลกอ่ะ <laughs> แมวภาพ ไป ไป โตเลย กะระยะสิลูก เออกะระยะสินอน <laughs> ล่วงเลยแมวล่วง แมวพลาด โอ้ยลูกแม่ตกโต๊ะ โอ้เป็นแมวติงตองให้เราหัวทิ่มลงโต๊ะเลย <laughs> โอ้ย ตกโต๊ะ <laughs> เออตะกี้มันพลาดมันล่วงตกโต๊ะเลย <laughs> มันนอนหงายไง มันนอนหงายแล้วมันไปอยู่ตรงขอบอ่ะ ทีนี้พอมันพลิกปุ๊บมันร่วง <laughs> เออ ตลกมากเลย หัวทิ่มเลย เออ นอนเรียก ที่หน่อยดิลูก ตกโต๊ะเลยอ่ะ ตกโต๊ะเลยทิกเกอร์ตกโต๊ะเลย <laughs> ตะตะติงติง ติงตะติงติง ติงติงติงตะติงติงตะติงติง เวลานอนกะระยะสิลูกมันก็ร่วงสิ แต่อันนี้ถ่ายทัน ตกโต๊ะเลยใช่ไหมลูก หัวทิ่มเลยใช่ไหม เห็นไหมแม่ได้คลิป ทิกเกอร์แล้วมา